ดีนะ คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะ เขาไม่เคยได้ดูคลิปนะ
อืม
บอกเขาด้วยบอกเขาด้วย ถ้ารีบอ่ะ ส่งต่อเขาไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าเพื่อนไม่เข้าใจนะ ดังนั้น ถ้าจะคุยกับเขาจริงอ่ะเรียนก่อนเรียนรู้ก่อน
อืม
ใจเย็นๆ ขอเวลาสองวัน คลิปมีเยอะมากเอาให้จนนายเขาตกผลึกให้ได้ว่านี่เป็นการช่วยเหลือเนี่ย
อืม
ไปบอกเขาว่าเออมาซื้อกินซื้อด้วยกัน แล้วถ้าเพื่อนถามว่านายได้กี่บาทแล้วนายตอบว่าไง ไอคนที่มันรีบอ่ะ <coughs> หูจะไปแนะนำคนแล้วถามอ่ะเดี๋ยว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  ถ้าเพื่อนถามว่าตอนนี้มึงมาชวนกูมึงได้กี่บาทแล้ว นายจะตอบ หรือพี่จะตอบผมว่าไงถ้าก็คุยกับผู้ใหญ่กว่า พี่ครับ เนี่ย พี่ไม่ได้ศึกษาพี่ตื่นเต้นมากพี่ดูคลิปจบแล้วพี่ร้อนมากเลยวิชาพี่ออกไปชวนเพื่อนแล้วเพื่อนถามว่ามึงมาชวนกูมึงได้กี่บาทแล้ว พี่จะตอบเพื่อนว่าไงครับถามกลับไปเลยมันจะอืออืออ่ะอืออ่ะอ่ะ นั่นไหนเห็นไหมพี่